นะครับ
สวัสดีครับผมเพชรสองลีราวัยมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับเจ้าทองอะนะเราไม่เคยชกเขามาก่อน
ครับผม ไม่เคยครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปนี่สูสี
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยครับ
ที่จังหวัด
พังงาครับ
พังงานะซ้อมมากี่วัน
ก็4 อาทิตย์ครับ
เสียอาทิตย์ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับผม
เราเข่าไหมหัวเข่า
ครับผม
ทองนี่ก็น่าจะเข่ามั้ง
ครับ
เห็นไหมเห็นคลิปนะ
เอ็นครับเป็นดู
มันมีตรงไหนบางที่เจ้าทองที่มันเวลาเราชกไปแล้วเราอาจจะกังวลหรือว่ายังไงนะวะ
ไม่มีครับ
ไม่มีสู้ได้ทุกรูปแบบ
ครับ ครับผม
รอบนี้เสริมอะไรหมัดศอกอะไรมี
มีครับมีไปดู
ศอกเยอะๆหมัดเยอะมีนะ
ครับ ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
173 174ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราอะ
56ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
17 ปีครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ แพ้คะแนนลูกของเพชรแล้วก็ชนะเพชรวิชัยแล้วก็มาแพ้โลทองครับ
แพ้โลทองแพ้ที่ไหนที่นี่หรือว่าที่นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ที่นี่ครับ 116ครับ
วันนี้ก็116
ครับ
เวทนี้โอเคเต็มเวท
ยังครับ
ยังนะก็ถือว่าแล้วต้องคุมไหมนี่สัก
ครับ
2-3 โล
คุม ไม่คุมครับก็ทำมาสบายสบายครับ
ไม่คุมหรอก สบายนะไม่มีปัญหานะนี่ชกมวยมาถึง60ยัง
ครับ ครับผม <laughs> นี่ไปที่29
จริงเหรอโอ้โหเหลือเชื่อควาย29แต่ว่าช่วงหลังนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ครับ ครับ
ร่างกายไม่มีปัญหา
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดสงขลา
อ่ะควักเชียร์กันนะครับ
ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มทีนะ โอเคก็ให้โชคดีน้องบ้าว
ครับ
โอเคไปแนะนำตัวคนทางบ้านหนะครับผม
ทองศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์เคยชกเพชรสองเลยยังนะเมื่อกี้ถ่ายรูปในสูสีมากนะเนื้อตัวนะ
ยังครับ ครับ
เราซ้อมอยู่กับพี่วีนะแถวปทุมนะ
ใช่ ครับ
ซ้อมมากี่วันไฟนี้อ่ะ
2-3 อาทิตย์ครับ
2-3 อาทิตย์เราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
ก็คล้ายกันดิไอ้เพชรสองเลก็น่าจะเข่านะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
56ครับ 19ครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ชนะแพ้ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
115ครับ
วันนี้ 116ขยับขึ้นมานิดนึง
116ครับ ครับ
อันนี้เหมือนน้ำหนักแต่อย่างนี้ก็สบายแต่จะไม่ต้องคุมเลย116อ่ะ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยไม่ใหญ่ไปนะ
ไม่ครับ
พอดี
ครับ
เคยชกอย่าง116
116เคยชกมานานแล้วมันปล่อยมาชก
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็โตวันโตคืนนะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
ปทุมครับ
ปทุมนะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
วันนี้ทองศรีเจริญทรัพย์จะทำให้เต็มที่ครับฝากเชียร์ด้วยครับ
เมื่อเช้ามาพอดี
พอดีครับ
โอเคขอบคุณมากใจสวัสดีครับ